สวัสดีครับ พบกับผมช่อง mokokrit ตอนนี้ช่องเรามีผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนแล้ว ผมก็เลยจัด Q and A ขึ้นมา ซึ่งผมได้เปิดให้คนมาถามนั้นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด คำถามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ คำถามแรกพี่ชอบเล่นเกมอะไรมากกว่ากันครับ ระหว่าง แอล โอ เอส กับ Roblox เออ ถ้าให้พี่เลือกพี่ชอบ Roblox มากกว่า คำถามที่สอง พี่เคยชอบผู้หญิงคนไหนยัง ตั้งแต่ขึ้นมัธยมมา ไม่มีครับ เพราะว่าถ้ามีเขาก็คงไม่ชอบผม ประสบการณ์ที่พี่เจอมาแล้วจำไปตลอดชีวิตคืออะไร เออ ตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เออ ลืมแล้ว คำถามที่สี่ พี่คิดยังไงถึงมาทำ YouTube เพราะอยากได้เงินจาก YouTube ครับ คำถามที่ห้า จากน้องคนเดิมครับ มีแฟนยังครับ ผมชอบพี่มาก เออ ยังครับ คำถามที่หก นายอายุเท่าไหร่ ตอนนี้ผมอายุสิบสี่ใกล้สิบสามแล้วครับ คำถามที่เจ็ด ถ้าพี่ผู้ติดตามถึงสองร้อย พี่จะทำอะไรครับ ทำคลิปไงน้อง คำถามที่แปด บอกที่อยู่บ้านมาหน่อย จะไปหา อยู่ในประเทศไทยครับ คำถามที่เก้า ทำ YouTube มานานยัง ก็หลายเดือนอยู่ คำถามที่สิบ จะทำคลิปแปลกในต่อไป ไม่ตอบแล้วกัน คำถามสุดท้าย พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่อ ไม่บอกหรอก รอถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามก่อนค่อยบอก ไปละ กูบิด